I came for blood, your days are done. I came to win, you came to run.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะฮะก็อยู่กับ channel ไซโค้งของเราวันนี้นะ channel ที่ตอบโจทย์ของบอลทุกท่านมีเนื้อหาสาระครบจบที่นี่ทีเดียวนะครับ วันนี้อยู่กับโกอามอีกเช่นเคยนะฮะกับทีเด็ดบอลบอลเต็งวันนี้นะฮะโอ้โหก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกในครอบครัวของโกอามด้วยนะรวมไปถึงท่านของสมาชิกที่คอยติดตามทางหน้า YouTube ด้วยเช่นกันนะครับก็สามคู่ที่คัดมาให้กันวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเข้าไปถึง สอง คู่ด้วยกันพลาดเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นเองนะครับคู่แรกนั้นปอร์โต้เจอกับทางด้านของเอสโรมานั่นเองคู่นี้ก็ต้องบอกว่าแบ่งไปคนละหนึ่งแต้มนะฮะเสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเองนะฮะส่วนคู่ที่สองเป็นด้านของ พี เอ แอล เค ซาโลนิก้าเจอกับทางด้านของสเตอัวบุคาเรสต์นะคู่นี้ก็เป็นด้านของบุคาเรสต์เองบุกมาเก็บสามแต้มเอาชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะฮะก็และคู่สุดท้ายคู่ วี พี เราก็ไม่พลาดเหมือนอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ เค เอ เอ เกนเจอกับทางด้านของเรอัลเบติสนะคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเรอัลเบติสเองก็บุกมาเก็บสามแต้มเอาชนะสามประตูต่อศูนย์นะฉะนั้น ก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกอีกครั้งหนึ่งด้วยนะสำหรับท่านใดที่คอยติดตามผลงานของโกอามนั่นเองนะฮะก็อย่าลืมนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกับโกอามนะก็เพียงแค่ add ไลน์เข้ามาหรือจะสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นเองนะครับและนี่ก็เป็นนะฮะผลงาน ในทางด้านของกลุ่มสมาชิกในครอบครัวของโกอามเองนะสำหรับในคู่ ที่ให้กันในค่ำคืนที่ผ่านมานั่นเองโอ้โหต้องบอกว่าเข้าไปถึงตัวเต็งตัวเน้นตัวคู่ พี แล้วก็สเต็ปด้วยเช่นกันฉะนั้นใครที่สนใจนะอยากเข้าร่วมเพียงแค่ add ไลน์เข้ามาง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับสามคู่วันนี้นะที่คัดมาก็ต้องบอกว่าโอ้โหฟุตบอลเองค่อนข้างเยอะพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นด้านของลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันกับโซเซลตาลีนะลาลิกาสเปนรวมไปถึงด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยเช่นกันโอ้โหต้องบอกว่าฟุตบอลเองค่อนข้างเยอะพอสมควรวันนี้คัดมาสามคู่เน้นๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเข้าอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของคู่แรกนั้นเราไปเริ่มกันที่เวลาสี่ทุ่มนะฮะก็แมนซิตี้เจอกับด้านของนิวคาสเซิลคู่นี้ต้องบอกว่าน่าลุ้นเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของคู่ที่สองของเรานะฮะก็เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคริสตัลพาเลซเจอกับด้านของเอเวอร์ตันและปิดท้ายกันทางด้านของศึกลาลิกาสเปนนั่นเองนะฮะเวลาตีสามตรงตำราบ้านเรานะครับบิยาร์เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับกับทางด้านของบาเลนเซียนั่นเองนะฮะถือว่าสามคู่นั้นมีความน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับเราไปดูในส่วนของคู่แรกก่อนเลยนะฮะคู่แรกก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้นะเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลต้องบอกว่าฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านนั้นนะฮะก็ยังถือว่า ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นการเปิดรังนะพ่ายกับทางด้านของเรอัลมาดริดมาในศึกทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับความพร้อมวันนี้ก่อนลงสนามเองก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนะฮะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ key man หลักๆวันนี้เลยนะที่จะได้เห็นก็เป็นทางด้านของกองหน้าตัวเป้าอย่างเออร์ลิงฮาลันด์เองออกสตาร์ทยืนหน้าเป้ารับสกอร์ในเกมนี้นะครับในส่วนทางด้านของสามกลางรุกนั้นเป็นทางด้านของซาวินโยนะโอมามามุสแล้วก็ ฟิลโฟเดนเองที่จะเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังนะครับในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะฮะก็ต้องบอกว่าฟอร์มล่าสุดนั้นเพิ่งจะบุกไปเอาชนะของเบอร์มิงแฮมมานะฮะในศึกทางด้านของ เอฟ เอ คัพนั่นเองนะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองถือว่า ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะวันนี้ก็ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บด้วยเช่นกันนะครับ key man หลักวันนี้นะฮะที่เราจะได้เห็นก็จะเป็นหน้าของจาคอบมอฟฟี่นะฮะอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนเองที่จะผนึกกำลังกันลงล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับฉะนั้นคู่นี้โดยรวมแล้วถือว่าเป็นเกมที่น่าสูสีเลยทีเดียวนะแต่ก็ต้องบอกว่า ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เองวันนี้ได้เล่นในบ้านอย่างเอติฮัดสเตเดียมเองถือว่าค่อนข้างจะ ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะฮะเพราะว่าเกมในบ้านนั้นพวกเขาเองก็ต้องบอกค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควรนะครับแต่อาจจะเสียความมั่นใจนิดนึงนะฮะสำหรับนัดล่าสุดที่ผ่านมาที่การเปิดบ้านพ่ายกับทางของมาดริดนั่นเองนะครับวันนี้เจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลเองนะก็ไม่ได้มาเล่นๆนะเพราะว่าศักยภาพแล้วก็แท็กติกของกุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวเองโอ้โหถือว่า สู้ได้ไม่เป็นรองทุกทีมเหมือนกันนะโดยเฉพาะเกมรุกนั้นที่จินตนาการบอกว่าค่อนข้างจะสร้างสรรค์โอ้โหถือว่าเหนือจินตนาการเลยทีเดียวนะฉะนั้นคู่นี้ต้องบอกว่าสูสีเลยทีเดียวแต่ว่าด้วยใจนะต้องบอกว่าโกอามมองมาทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เองนะวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านอันแต่แฟนบอลนะฉะนั้นคู่นี้ขอเชียร์ว่าเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้เองมีโอกาสนะฮะบุกมาเก็บสามแต้มในเกมนี้นะครับ สำหรับในส่วนของคู่ที่สองของเรานะก็เป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของเอเวอร์ตันนั่นเองนะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มเจ้าบ้านล่าสุดเองถือว่าไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนะหรือติดโทษแบนนะก็นอกจากทางด้านของชิคดูกูเร่นะซาดีอิรักแล้วก็โจเอลวอล์กนั่นเองนะเป็นสามแข้งเดียงที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับวันนี้ key man หลักๆเลยนะที่จะได้เห็นนะฮะก็จะเป็นทางด้านของ ไชริสมิเซลนะโรมันเอเซ่เอเบเรเช่เอเซ่ซองฟิลิปปินมาเตต้านั่นเองที่จะทำมาที่ลงรัสกอร์ในเกมนี้นะครับในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันเองวันนี้นะฮะก็แน่นอนว่ายังอยู่ในช่วงเจอปัญหาทางด้านของตัวเจ็บที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะล่าสุดก็เป็นทางด้านของอิริมัน เอ็น ดี ไอ นะแนวรุกคนสำคัญเลยที่มีการบาดเจ็บนัดเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับวันนี้จึงจะต้องส่งด้านของแจ็คแฮร์ริสันนะลงทำหน้าที่แทนรวมไปถึงด้านของโรโอเรลมองกาล่าอามันโดโบยาโดมินิกคันเวิร์ตเลวินแล้วก็เดไวท์เมนิวนะรวมไปถึงด้านของ ยูเซฟไซเมตี้แล้วก็ซีมุสโคแมนนั่นเองนะโอ้โหที่ต้องบอกว่ายังต้องรอเช็คความฟิตก่อนนะครับแต่ว่าน่ามีโอกาสที่จะได้ลงในเกมนี้นะครับเช่นเดียวกับทางด้านของอับดูรายดูกูเล่นะก็แน่นอนว่าอาจจะต้องรอเช็คความฟิตด้วยเช่นกันนะครับหรือไม่แน่อาจจะไม่ได้ลงในเกมนี้นะเพราะว่านัดล่าสุดนั้นก็อาจจะติดโทษแบนนะครับฉะนั้นวันนี้ key man หลักๆที่เราจะได้เห็นนะก็จะเป็นด้านของคาร์ลอสอันกาลัสนะที่จะลงหน้าที่ในแดนกลางรุกคอย support ทางด้านของแบโต้นะฮะกองหน้าตัวเป้าที่จะทำหน้าที่ลงลาสกอร์ในเกมนี้นะครับฉะนั้นคู่นี้นะต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเอง ก็เพิ่งจะได้กำลังใจมาจากเกมที่เสมอกับทางด้านของลิเวอร์พูลเมื่อล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองนะคำถามคือพวกเขานั้นจะฟื้นฟูร่างกายได้เร็วแค่ไหนนะเพราะวันนี้ก็เป็นการบุกมาเยือนด้วยเช่นกันนะครับในส่วนฝั่งของเจ้าถิ่นเองนะฮะก็ อย่างพาเลซนั้นต้องมองว่าห้าเกมหลังสุดนั้นพวกเขาก็เก็บชัยไปถึงสี่เกมด้วยกันนะและก็สถิติในบ้านเองถ้าพูดโดยรวมนะฮะเจ็ดเกมล่าสุดนั้นก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้เจอคู่แข่งที่ยังถือว่าอยู่ใน ศักยภาพที่ค่อนข้างจะฟอร์มพอๆกันเลยนะวันนี้ถ้ามองโดยรวมแล้วโกอามเองนะฮะก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันเองบุกมายังไงก็ต้องการสามแต้มนะฉะนั้นคู่นี้ขอมองว่าเอเวอร์ตันเองนะมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บสามแต้มในเกมนี้นะครับ สำหรับในส่วนของคู่ที่สามของเรานะปิดท้ายกันทางด้านของศึกลาลิกาสเปนนะบียาร์เรอัลเจอกับทางด้านของบาเลนเซียนั่นเองคู่นี้ฟอร์มเจ้าบ้านล่าสุดเลยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้อาจจะไม่มีด้านของอัลฟอนโซเปลาซ่านะอิริอัสอาโกมัสแล้วก็ เกรัสโมเรโนนั่นเองนะที่เป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมๆนั่นเองครับ สำหรับในส่วนด้านของ key man หลักๆวันนี้ที่เราจะได้เห็นนะฮะก็จะเป็นคู่หัวหอกอย่างอาโยเซ่เปเรสกับเจโนเบลลี่นั่นเองนะครับเป็นคู่หัวหอกส่วนด้านของปาฟเกเย่กับซานติโกเมซันยาเองจะเป็น สองกลางรุกที่จะคอย support อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างบาเลนเซียนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เองก็อาจจะเหลือทางด้านของเทอรี่กอเรยานะฮะตัวเจ็บที่ต้องบอกว่าค่อนข้างสำคัญพอสมควรแบ็คขวาชาวโปรตุเกสนั่นเองนะที่เป็นการบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะแต่ก็ต้องเสียกองกลางออย่างเอนโซ บาเลเนเซียด้วยเช่นกันนะซึ่งล่าสุดก็โดนไปต้องบอกว่าติดโทษแบนนั่นเองนะครับฉะนั้นวันนี้นะ key man หลักที่เราจะได้เห็นนะก็จะเป็นทางด้านของเดียโกโรเปสยืนกลางรุกนะคอย support ทางด้านของอูโกดูโรนะที่จะทำมาที่ลงรัสกอร์ในเกมนี้นะครับฉะนั้นคู่นี้ก็ต้องบอกเลยว่า บี อาร์ เอ็น เองผลงานนี้ก็ต้องถือว่าเข้าฝักเข้าฝาต่อเนื่องเลยนะสี่เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับในส่วนฝั่งของบาเลนเซียเองนะฮะก็กำลังมั่นใจนะสี่เกมหลังสุดก็ชนะไปถึงสามเกมด้วยเช่นกันฉะนั้นคู่นี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีเลยทีเดียวเดี๋ยวคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ วี พี ของโกอาร์มด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวโกอาร์มจะไปการันตีกันด้านของกลุ่ม วี พี นะฉะนั้นใครที่สนใจนะก็ตามคำขอตัวเต็งตัวเน้นตัวคู่ วี พี กับโกอาร์มได้เพียงแค่ add ไลน์เข้ามาเท่านั้นนะครับฉะนั้นก็ฝากกันด้วยสามคู่ที่คัดมาให้กันวันนี้นะฮะสำหรับใครที่รู้รู้มือความอยู่แล้วก็ตามมาเชียร์มาให้กำลังใจกันได้นะครับอย่างไรก็ตามก็ฝากกันด้วยนั่นเองนะสำหรับวันนี้ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไซโคแล้วก็โกอาร์มเองได้ทำงานกันต่อไปด้วยขอขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะสำหรับนี้ลาก่อนสวัสดีครับ